อ๋อสวัสดีครับ
นี่ไงพี่มดดำทักแบมแบมหน่อย
สวัสดีแบมแบม
พี่มดดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นัดกินข้าวกันยังไม่พี่ไม่ได้ไปกิน เห็นแบบว่าจะชวนไปกินหมูกระทะ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ไป
ใช่ครับยังไม่ได้ไปกินเลยพี่ชายพี่มดดำรีบมาเกาหลีครับผมเดี๋ยวไปกินกันครับ
ค่ะ
ก็ได้
บินไปเกาหลี
บินไปเกาหลี
บินไปเกาหลีเลย
พี่จะไปเกาหลีอาจ
ไปเกาหลี
แบมแบมชวนไปเกาหลี
จะไปเดี๋ยวไปเนี่ยไปกับพี่ชายได้เลย
ได้ครับผม ใช่ครับ
แบมกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ลูก
ตอนนี้จริงๆก็มีงานนะครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับว่าเมื่อไหร่เพราะว่างานยังไม่เปิดเผยออกมาครับผมแต่ว่าเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้จะมีแฟนมีตอะไรอย่างนี้ไหมลูก
เร็วๆนี้
เดี๋ยวต้องรอติดตาม
ใช่ครับต้องรอติดตามนะครับผม
นะ
<laughs> ใช่ครับ
ที่จริงแล้วแบมมาที่เอไทม์ซะส่วนใหญ่ไม่ได้เจอพี่เลยแต่ถ้าสมมติแบมมาข้างหน้า
ใช่ครับพี่
พี่ขอเชิญมาที่รายการแฉได้ไหมลูก
ได้เลยครับพี่ผมพร้อมตลอดครับ
โอเค
นี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตามสัญญาเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวกับน้องโอเค
ได้ครับเราไปเกาหลีด้วยกันครับผมไปด้วยกัน
อาจจะไปเกาหลี ขอบคุณแบมแบมวันนี้อยากจะให้กำลังใจพี่ชายว่าไงบ้าง
ใช่ครับผมก็อยากฝากตัวพี่ชายด้วยนะครับผมจริงๆคือเขาก็เริ่มมาได้สักพักแล้วแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมว่าพี่ชายกำลัง เป็นทางขึ้นของเขาครับผมซึ่งผมว่า ในอนาคตเนี่ยบริษัทพี่ชายน่าจะไปได้ดีเลยครับผมก็เลยอยากที่จะฝากพี่ชายกับทุกคนด้วยครับ
นะ
นี่
เนาะตอนนี้แบบว่าพูดแบบว่ากลายเป็นคนเหมือนแบบว่าสองแบบใช้หลายๆภาษาไปแล้ว
โอ้ใช่
น้องชายเขาแอบสับสนภาษาบ้างไหม
มีเพี้ยนเพี้ยนบ้างนิดหน่อยครับผม
นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
ก็แบมแบมขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวหนูกลับมาเมืองไทยมาเจอกันนะลูกนะ
ขอบคุณนะคะน้องแบมแบม
ได้เลยครับพี่ขอบคุณมากครับฝาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่เลี้ยงด้วยนะครับ
ขอบคุณค่
ครับ
โอ
ะ
เนี่ยครับ
เคโชคดีนะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
ผมขอบคุณ